ไปเลยครับ อันนี้ถอยหลังครับ เดินหน้าบิดเลยครับ
อ๋อบิดแล้วไปเลย
อันนี้ลูกค้ามาจากกรุงเทพนะครับ เราขอลองสตาร์พันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ แบตเจลนะครับ สวบ สนามเรามีให้ลองนะครับ ลูกค้าถ้ายังซื้อมา จะซื้อมาแล้วยังขับไม่เป็นนะครับ เรามีสนามให้เทสนะครับ
พี่ขึ้นต้นได้นะ
ขึ้นได้เลยครับพี่ รถเรามีให้ตัดสินใจก่อนซื้อนะครับ ว่าจะเหมาะสมกับสรีระตัวเองการใช้งานนะครับ เราให้คำปรึกษา ลูกค้าได้ทุกคำถามนะครับผม เลี้ยวมาเลยครับเลี้ยวเข้ามาเลย ข้างนู้นครับ ขับเงียบนะครับ รถไฟฟ้านะครับ มอเตอร์1000 วัตต์นะครับ พันแท้นะครับผม ตัวมอเตอร์พันแท้จะมีตอกไว้ที่ตัวมอเตอร์นะเขียนว่า1000 วัตต์นะครับผม ครับ
เกียร์ได้ตอนไม่ต้องหยุดเลยนะ
แต่ถ้าหยุดจะดีกว่าครับ
อ๋อเหรอ
ลูกค้าท่านไหนนะครับ จะมาลองนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ มาปรึกษาเรานะครับ มาที่บริษัทเราได้นะครับ เรามีรถให้ท่านนะครับ ทดลองขับนะครับผม คุณจะได้ตัดสินใจง่ายนะครับ ว่ามันเหมาะกับคุณไหมนะครับ ความต้องการแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ หน้างานการใช้นะครับ